ดินป่า ดินป่ายามนี้สุดยอดอยู่เนี่ย
อิ่มน้ำแล้ว
แม่น หาขุดมัน บ่หาแต่ขุดดอกยาม ท่ายาก NPR 150 เทอร์โบ
กระนักแน่นอนไปทันเนาะ
ผมย้านแต่มันได้โศกข้างหน้านี่แหล้ว ไม้ยัดไปนำบ่ กะซั่นดึงตูดไปหน้า
นี่แหละสิได้ขวดๆ นี่ออกนำ สิดึงถอย
ดึงถอยอย่างเดียว
ข้างหน้านี่ย้านเละ
ข้างหน้าเละไปหน้า เละไปหน้าแล้วครับอาจารย์ รถเข้าบ่ได้แล้ว ต้องช่วยตัวเอง <laughs> ครับ ครับ NPR 150
เอาไปไว้มุมแล้วดึงไปไว้มุม โค้งน้อย โค้งใหญ่แฮงบ่ถึง
มันได้อยู่ คันได้จังหวะมัน คันได้ไปยืนจั่งซั้น คันได้จังหวะมัน คันได้ไปยืนเบี่ยงๆ จั่งซั้น
แถวที่ไหนครับ
<laughs>